กุญชยานะคะ บอกว่ากรณีที่เป็นภูมิแพ้คัดจมูกหายใจติดขัด แล้วต้องดูลมหายใจต้องทำยังไงคะ
ส่วนใหญ่นะที่ feedback กันมานะครับรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะคือเป็นก็เป็นภูมิแพ้คนหนึ่งเหมือนกันนะครับมีจมูกที่ติดติดตันๆเนี่ยนะใช้เสียงสติไปมันจะโล่งขึ้นนะแต่ถ้าบางท่าน ใช้แล้วไม่โล่งเนี่ยนะก็ แค่ทำไว้ในใจว่าเราจะดูลมหายใจไปเรื่อยๆว่ามันอึดอัดมันสบายขึ้นหรือเปล่านะดูแค่นี้โดยทิศทางว่าเปรียบเทียบนะว่าแต่ละลมหายใจมันมีความรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นทีละนิดทีละหน่อยบ้างไหมอันนี้มันจะไปผสมผสานกันไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันกับเสียงสตินะเพราะเสียงสติ ถูกออกแบบ เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยเดวันเลยเนี่ยนะจากการพยายามจูนให้เข้ากันกับอานาปานสตินะครับคือภาวะทางกายที่รู้ลมหายใจอย่างเป็นสมาธินะเพราะฉะนั้นมันน่าจะเกิดผลแบบเดียวกันกับคนอื่นคือไปปรุงแต่งไอ้ภาวะทางสมองนะครับที่ จะ รู้ทางว่าทำยังไงสมองไอ้ รู้ทางว่าทำยังไงเนี่ยทางเดินลมหายใจมันถึงจะโล่งขึ้นนะแล้วส่วนใหญ่ที่บอกมากันเนี่ยก็จะพูด ค่อนข้างตรงกันนะครับว่าลมหายใจโล่งขึ้นบางคนเป็นไซนัสแล้วหายอะไรอย่างเงี้ยบางคนนะคือไม่ใช่ ข้อรับประกันนะครับว่าทุกคนจะต้องได้แบบนั้นอันนี้ก็เหมือนกันลองดูนะถ้าฟังไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าลมหายใจของคุณเนี่ยเปรียบเทียบดูนะครับมันโปร่งโล่งมากขึ้นมันโอเคมากขึ้นแปลว่าจิตของคุณเนี่ยร่วมประสานงานนะร่วมมือกันกับเสียงสติเป็นอย่างดีทำให้จมูกของคุณเนี่ยมันเคลียร์ขึ้นมันหัวโล่งขึ้นนะครับ